สวัสดีค่ะ โควิดมา ครั้งนี้น่ากลัวนะคะ ก็ได้ยินว่า แค่เดินผ่าน 4-5 วินาทีก็ติดแล้วนะคะ ที่ต่างประเทศ ไม่รู้ว่าตัวนี้ได้เข้ามาที่เมืองไทยหรือยังนะคะ น่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เห็นข่าว ก็เป็นห่วงนะคะ อาจารย์เป็นห่วงทุกคน อาจารย์ถึงบอกว่าอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้าให้ทุกคนติดตามว่า ตั้งแต่วันนี้แหละที่คลิปอาจารย์จะออกเนี่ย ก็ให้ทุกคนดูว่า ถ้ายอดไม่ลด ถ้ายอดแตะหมื่นเมื่อไหร่แล้วก็ ยุ่งเลย ตอนนี้ ขอแนะนำนะคะ ให้ใครที่ดูคลิปของอาจารย์นะคะ ติดตามคลิปของอาจารย์เนี่ย ให้รีบเลยค่ะ กักตุนน้ำ กักตุนอาหาร กักตุนยา ยารักษาโรคนะคะ รีบเลยนะคะ วันนี้เห็นข่าวที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ เด็กตัวเล็กๆนะคะ เด็กตัวเล็ก เด็ก ไม่ใช่เด็กอนุบาลเนาะ เด็กตัวเล็ก เล็กๆค่ะ ที่ติดอยู่เยอะนะคะ ทีนี้ อยากเตือนนิดนึงค่ะ คิดว่าไม่ไหวแล้วล่ะ คิดว่าไม่ไหวแล้วล่ะนะ อยากให้เตือนกับอยากให้เตรียมของซะ โควิดน่ะ ถ้าได้ยินข่าวว่าตรงไหนเป็น ตรงไหนมี อย่าเข้าไปนะคะ อย่างตลาดนี่ อีกหน่อยเราจะเดินไม่ได้แล้วนะ อาจารย์จะบอกให้ตลาดน่ะ เราจะเดินไม่ได้แล้ว กับข้าวรีบซื้อนะ อย่างหมูเนี่ย ไม่จำเป็นตอนนี้อย่าทานนะ เพราะว่ามีหลายที่อะค่ะ เขาไปซื้อหมู รู้สึกว่าเขาจะไปซื้อหมูมาทาน ทีนี้เนื้อหมูมาก็มาปกติอะ มือเขาเป็นแผล มือไปโดนหมูอะ เขาก็ตายเลย เขาก็ตายนะ เนี่ย มันก็เป็นโรคของมัน เขาเรียกก็เรียกง่ายๆก็คือโรคกรรม นะคะ หมูเขาจะเอาเราคืน สัตว์เขาจะเอาเราคืนแล้ว รู้ไหมคะว่าโควิดเนี่ย ยังเด็กๆยังเด็กอนุบาล ถ้าเป็นเด็กอนุบาลแล้ว เด็กประถมมาล่ะ พี่ของโควิด จากประถมเป็นมัธยม คุณน้าของโควิดมา จากมัธยมเป็นป.ตรีล่ะคะ คุณน้าคุณลุงมาแล้ว แล้วเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่มา เมื่อไหร่คุณตาคุณยายมาของโควิดมาล่ะคะ เราจะสู้ไหวไหม รู้อยู่ว่าทุกคน โควิดก็กลัวเนาะความจนก็กลัวความไม่มีก็กลัว ใช่ แม้แต่อาจารย์ก็ยังกลัวเลยค่ะ ก็มีอย่างเดียวที่อาจารย์ทำตอนนี้นะคะ ถามว่าปล่อยวางได้ไหมมันไม่วางหรอกค่ะมันปล่อยไม่ได้ ทุกคนถ้าถามว่าอาจารย์จะให้หนูปล่อยวางยังไง หนูปล่อยไม่ได้หรอกหนี้สินก็เยอะ ลูกล่ะ ยังใช้ กับข้าวกับน้ำยังกินคนที่มีครอบครัวนะอาจารย์มีแต่คุณพ่อคุณแม่นะที่ดูแลก็เลยพูดได้ ถ้าพูดก็พูดนะคะ จริงอย่างท่านว่า ความจนก็กลัวโควิดก็กลัว แต่ทีนี้ จะให้ทำยังไง อย่าให้ทำยังไง ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะคะอยากให้หยุด ใครดูคลิปนี้แล้วใครขายของ อยากให้หยุดสัก2 อาทิตย์นะคะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลย อยากให้คนหยุดสัก2 อาทิตย์ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง อยากให้หยุด โรคโควิดเป็นโรคเกี่ยวกับโรคกรรมนะ โรคโควิดเป็นโรคกรรมเอาโควิดก่อนตอนนี้ โควิดมันน่ากลัว ตอนคือเราได้ยินข่าวว่าตรงไหนเป็นอำเภอไหนเป็นช่วงไหนเป็นอย่าเข้าใกล้นะคะ มันมาทางอากาศเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มันไม่ได้ว่าสัมผัส ไอ ตรงหน้ากากของเราที่ปิดเป็น หน้ากากอนามัย ชั้นเดียวคิดว่าเอาไม่อยู่แล้วนะคะ2 ชั้นก็ไม่รู้จะเอาอยู่ไม่อยู่ คนเราก็ยิ่งมักง่ายอยู่ ลูกหลานใครที่มาจากกรุงเทพถ้าฟังคลิปนี้แล้ว นะคะมาก็ให้ มาถึงแล้วก็ให้กักตัว ให้อยู่ในบริเวณของตัวเอง อย่าให้มาทำร้ายคุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลานหรือลูกของตัวเองอย่าเห็นแก่ตัวนะคะ มาถึงไม่ใช่กินเหล้าไม่ใช่นะคะ คืออาจารย์น่ะ เป็นห่วง ดูแล้ว ถ้าภายใน2 อาทิตย์นี้ ถ้าแก้ไขไม่ได้ ถ้าวันละหลักหมื่นหลักหมื่นน่ะ แน่นอนเลย อาจารย์ได้ดูคลิปของอะไรนะ ลิ้มพองกุลหรืออะไรเนี่ยที่เขาพูดนะ เขาไม่เชื่อยอดนะ เขาไม่เชื่อยอดเหมือนอาจารย์ก็ ใช่ นะ มันน่าจะเยอะกว่านั้น ทีนี้เราอ่ะ ทุกคนต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะ ไม่มีใครช่วยเหลือใครได้ ทีนี้อาจารย์จะพูดเรื่อง มีอะไรไหม ที่จะปล่อยที่จะวางที่จะช่วยเราได้ ก็มีนะ แต่ว่า คงจะเป็นคลิปต่อไปที่จะ พูดนะเกี่ยวกับธรรม เกี่ยวกับอริยะ อริยสัจสี่ เหตุแห่งทุกข์ ทุกข์แล้วดับยังไง อ้าวทำไมถึงเกี่ยวกับโควิด เพราะตอนนี้คนดูข่าวเรื่องโควิด จิตตกแล้ว จิตตกแล้ว ทั้งจิตตกเรื่องเราจะติดโควิดไหม เราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ เราจะเอาเงินที่ไหนกิน เราจะเอาเงินที่ไหนทำยังไง ทุกข์ทั้งนั้น ทุกข์เหตุแห่งทุกข์ ถ้าเกิดแล้วใครจะช่วยเราได้ ไม่มีใครช่วยได้นะคะ มีแต่ตัวเรา ถ้าเราไม่รักตัวเรา แล้วใครจะรักล่ะคะ จริงไหมคะ ถ้าใคร ฟังแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ มียังไงก็ เขียนบอกหรือกดติดตามอาจารย์ไว้ เดี๋ยวอาจารย์จะมาอีกคลิปต่อหน้า คลิปหน้าต่อไปนะคะ คืออย่าเพิ่งเบื่อนะคะ อาจารย์เพิ่งหัดทำคลิปได้แค่อาทิตย์เดียว นะคะ อาทิตย์เดียวก็ดีใจแล้วค่ะ มีคนติดตามตั้ง 45 คน แล้วมีคนดูก็เป็นพันแล้วนะคะ คลิปที่ปล่อยออกไปก็จะปล่อยออกไปเรื่อยๆนะคะ องค์ปู่ท่านพูดท่านเตือนก็ขอให้ลูกหลานฟังด้วยนะคะ อันนี้คืออาจารย์ นะคะ คลิปที่ปล่อยไปคือองค์พ่อปู่นะคะ ฟังเพื่อนะคะ ฟังเพื่อความสบายใจ ฟังเพื่อความระมัดระวังตัวเองนะคะนะ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ